ไอ้หนิง ไอ้หนิง
ครับ สวัสดีครับพี่ๆนาๆวันนี้ผมก็จะพาพี่นาเลาะออก หาปลา นิลล่องตามคลองครับ ไม่รู้จะเจอตัวปะครับวันนี้ แลลมพัดโชยๆเหมือนกันเหมือนจะแรงใต้ๆอาจจะลมแรงครับนะ โอเคครับนาๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าผมจะได้แต้มไหมครับวันนี้ครับมาครับผม
ปลานิล ลาบ นี่นะ ตัวกำลัง ปลานิล โอ้โหตัวดีด้วย นี่นะตัวดีนะ ไอ้หนิง ตัวลุ้นๆ เหล็งแก้ม ก็โดนแก้มเหมือนกันนี่ฮะ ตัวฝ่ามือ ปลานิลปลานิล ต้องค่อยๆ เฮ้ยเห็นผมแล้ว เห็นผมเฮ้ย ตัวดีด้วย ขึ้นตรงนี้ ขึ้นยิงยากตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ทีไร ยิงยาก ดิน ตัวดีนี่ว่า นะ ตัวดีเลย ตัวดีตัวดีตัวดี เขาบัวกับชีพจะเหนียวจริง ไอ้หนิง อย่าพัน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  หลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมา หลุดออกมา ตัวสวยเลยนะ ใช้ได้เลย โดนไปนะ โดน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  อย่าพัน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  ตัวใหญ่ว่ะ นะ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขึ้นแอบใต้ใบบัวแล้วไม่สังเกตนี่ไม่เห็นเลยแหละนิ่ง ต้องดูปากเงียบตรงเงี้ย ขึ้นนิ่งจัด ทำไงยิงมันวะ ปากพังงับพังงับพังงับ ยิงมันถูกพอ ไม่ได้แล้ว ลงไปแล้ว นี่ นะ ก็มือ กี้ตรงนั้นลบปั๊บ ไม่ทันตัวใหญ่กว่านี้ โดนตวง ยังเยอะอีกตวงนะ เยอะอีกตวงอีกตวง จะไปปะวะ จะไปปะวะ ไปปะวะจะไปปะวะ เอาหลุดได้ไงวะ จบเลย ทีนี้ไส้หลุด จะพันหรอวะ นั่งพันอยู่ ไปยัง ไปชิบ เชือกหลุด มันไม่ได้ยิงอีกตัว ตัวนี้ขึ้นก่อน ตัวนั้นไปชิบ จะได้เชือกเสือกพัน กระช่วยก็เลยต้องแก้ จะไม่ได้ซัด โอ้ เกือบ นี่เห็นไหม ตัวพอได้ จะหลุดแล้วเงี้ยงเดียวด้วย นี่ลงแมว ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย ผมกะไป ห้ายิงปลาน็อกที่ไม้ดังตรง ไอ้วังลี ไปไม่ทันเมื่อวานไม่ได้ไปวันนี้กะไปแล้วจะมีปลาร้องมั้งไม่มีเลยตาห้าหมด นี่ไปห้าเก็บตามคลองมานะปลานิล พอได้กิน ตัวก็พอช่วยอยู่ นี่ ไอ้หม้อตะกรับเนี่ย ตัวใหญ่อย่างปลานิลเลย ไอ้บ่อปลาน็อกอะผมไม่ได้ถ่ายเนี่ยไอ้หม้อกลับเนี่ยผมยิงผมไม่ได้ถ่ายแล้ว ได้กลับมา3ตัวมั้ง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ หม้อตะกรับ มันก็ได้ปลากดมาตวง ไอ้นี่ปลาน็อกไปยิงมาได้ปลาน็อกมา4ตัว ในบ่อที่ปลาน็อกก็นะ แล้วก็ปลานิลนี่ไปยิงตามคลองครับ ไม่ทันเขาครับเข้ายิงแล้วก็เมื่อวานแล้วครับปลาน็อก นี่ครับวันนี้ผลงานวันนี้ครับ
โอเคครับพี่ๆนาๆนี่ก็ผลงานของวันนี้ครับไปยิงปลา ที่มันน็อก เมื่อวานไม่ได้ไปครับมาตอนเช้ามาแต่เช้าเลยครับ ตาย ให้ข้าวหมดครับเหลือแต่ไอ้พวกปลาหม้อตะกรับพวกไอ้กดตัวเล็กๆกระแยงเล็กๆลอยครับ ก็เลยยิงมา2-3ตัวครับ แล้วก็ไปหาเลาะยิงปลานิลตามคลองเล็กๆครับ โอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนาๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ